การเราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์สัญญาวัชรพันธ์ประธานองค์กรนักไทยคดีภาคใต้นะคะจะได้มา วิพากษ์วิจารณ์การเมืองเรื่องสวสักทีนะคะอาจารย์สวัสดีค่ะค่ะ
ครับ ครับสวัสดี
ก็อยู่ภายใต้สิ่งที่เราสามารถอีทำได้
ครับ
ก่อนที่จะได้มาซึ่งสว
ครับ
ในการเลือกกันในระดับประเทศต่อวันที่ยี่สิบหก
ครับ
มิถุนายนนะคะเสียงว่าวันที่สองกรกฎาคมก็น่าจะได้โยดและก็รายชื่อของสวที่จะเลือกกันแล้วนะคะอาจารย์อาจารย์มองพันปลือกับการได้มาของสวที่มีการเลือกกันในระดับต่างๆ
ครับ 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 ครับ
ของครั้งนี้ค่ะ
ผมต้องขอบคุณรายการยินดีมีเรื่องนะ
อืมค่ะ
เพราะว่าผมในฐานะคนหนึ่งของคนไทย
อืม
ผมก็คิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญของผมกันนะ
ค่ะ
เรื่องประเทศกันนะ
โอ้ถ้าทุกคนคิดแบบอาจารย์จะดีมากเลยนะคะอาจารย์
อ่า มัน คือเนี่ยสิ่งที่เรา ทำไม่สำเร็จ
อืม
เราไม่ให้ประชาชนรู้เรื่องว่านี่คือการเลือกผู้แทนสูงสุดของเรา
คือยินดีอาจจะมองว่าเราอยากจะให้เขารู้แหละแต่ว่าถ้ามันอีไปเลือกกับเบอร์ไม่ได้สิทธิ์เลือกเสียแล้วเขาก็เลยไม่ไม่รู้ไม่ชี้ไม่สนไม่ยุ่งนะอาจารย์หรือเปล่า
ครับ ผม พี่พี่มองว่านี่เป็นความล้มเหลวของรัฐบาล
อืมอืม
เป็นความล้มเหลวของกระบวนการราชการ
อืม
เพราะว่าราชการรัฐบาลมีหน้าที่ประชาชนรู้จักรักษารู้จักคุณค่าของประเทศ
อาจารย์จริงๆช่องทางในการที่จะบอกว่าพี่น้องอย่าอยู่เฉยแต่อย่าอยู่แหน่งตะไคร่ดีให้ลุ่นมาเพื่อที่อีสมัครก็คือเราอย่างทำไม่สำเร็จให้ข่าวถึงที่ใช่ไหมคะอาจารย์อืม
นี่นี่คือความล้มเหลว คือคือนี่คือความล้มเหลวว่า คนของราชการยังอยู่เท่าไหร่
อืมอืม
กระบวนการสื่อสารมีเท่าไหร่แต่ประชาชนยังไม่รู้ว่านี่คือสวคือใคร
ค่ะค่ะ อืมอืม
เพราะนั้นสวคือสภาสูงสุดของประเทศ
ค่ะ
สวคือคนเฒ่า
อืม
คนคนที่ควรจะเป็นคนเฒ่าสมุติ
คนเก่งคนดี
วุฒิสมาชิกคือต้องมีวุฒิภาวะ
อืม ค่ะอืม
วุฒิภาวะต้องมีความรู้มีจิตสำนึก
อืม
มีความประพฤติดี
ค่ะ
คือคนเฒ่าของประเทศอ่ะ
ค่ะอืม
สองร้อยคนนี่เป็นคนเฒ่าของประเทศอ่ะ
อืมค่ะ
เพราะนั้นเป็น เป็นคนเฒ่าที่คอยตัดสินพิจารณาให้ความเป็นคนทำกับคนทั้งประเทศอ่ะ
อืมค่ะ
เพราะนั้นคนเฒ่าเนี่ยจะต้องคอยดูแลคนระดับล่างแต่โซ่โซ่ก็ดีราชการก็ดีอะไรก็ดีเพราะนั้นวุฒิสมาชิกคือคนเฒ่าของประเทศ
อืม อืม
สวคือสภาของคนเฒ่าสูงสุดของประเทศ
อืม ค่ะ
ใช่ไหม
อาจารย์จริงๆแล้วเนี่ยภาครัฐก็ตามเนี่ยหรือแม้แต่ยินดีก็ตามเนี่ยที่อยู่ตรงนี้ค่ะก็ก็เราก็พยายามที่จะให้คนรู้นะคะโดยผ่านทางช่องทางต่างๆแต่หลายคนก็จะมองว่าทำไมในโครงการอะไรก็ตามถ้ามันไม่ได้เห็นชัดถึงความเป็นประโยชน์บางที่ชาวบ้านก็ไม่ยุ่งอยู่กับภารกิจตัวเองมั่งเลย
นะ คือ คือในกระบวนการนี้กระบวนการนี้นะ
อาจารย์ไม่ต้องเออ อืม
กระบวนการคนของรัฐงบประมาณเทคโนโลยีเท่าไหร่
ค่ะค่ะ อืม
เราไปเทียบกับโม่ไอ อ่ามิจฉาชีพอะ
อืม
มิจฉาชีพโซเชียลมันเข้าถึงอะ
อืม อืม
บุมันนารัฐบาลนะ
อืมอืม
เพราะนั้นว่ารัฐบาลเก่งเร็วกระบือเคให้คนรู้จักโซ่วนี่ยังไม่ได้เลย
อืม อืมอืมเอาเอาค่ะมองมองในส่วนตรงนั้นนะคะ
ใช่ไหม อ่านี่เห็นไหม อ่า เห็นชัดไหม
ค่ะ
ว่าเพราะนั้นกระบวนการตรงนี้กระบวนการของรัฐเนี่ยทุกคนเนี่ยข้าราชการทุกคนต้องพูดต้องพูดเรื่องนี้ให้ประชาชน
อืม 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 ค่ะ
นี่ข้าราชการก็ไม่อ่านพูด
อันนี้ก็คือมุมมองที่อาจารย์มองว่าถ้ามันเป็นความบกพร่องก็เออในส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันนะ
มุมมองครับ ต้องปรับครับ ต้องปรับเลยประเทศไทยเรามีแค่คนหกสิบกว่าล้านคน
ค่ะ อืม
ถูกไหม
อืม
ประเทศจีนมีพันกว่าล้านก็ปกครองได้
อืม
ถึงเราว่าเราเราบริหารเก่งเผื่อเราไปเทียบเผื่อ
อืม อืม
เพราะนั่นเบื่อเราเราปริญญาเท่ากัน
อืม
เราเป็นฐานะผู้บริหารประเทศเท่ากัน
อืมค่ะ
แต่ว่าศักยภาพเคคนหกสิบกว่าล้านคนเราจัดการไม่ได้
อืมอันนี้คือ
ใช่ไหม
เรา
ข้อชัดเจนครับ
ให้ความคิดเห็นว่ามันจะเป็นแบบนั้น
ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเล่ว่าเขาบริหารคนผือพันว่าล้านเนี่ย
มาก่อนนะค่ะ อืมอืม
เรื่องของได้ผู้แทนเรื่องของการควบคุมมิจฉาชีพการควบคุมของสิ่งผิดกฎหมายเขาควบคุมถือ
อืม อืม อืมอืม
เพราะนั้นเรื่องโซ่โว่เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดของประเทศ
ค่ะ
แต่กลายเป็นเรื่องเทวเด็กออกมาล็อกโลชาวบ้านไม่รู้เรื่อง
อืม
ในตอนนี้ภาพก็คือกลายเป็นเรื่องโซ่โว่นี่เป็นเรื่องที่ล็อกเล็กว่าเพื่อน
อืมอืมอืม
มันกับว่ากับมาประเทศไทย
อันนี้มุมมองนะคะ
ใช่ไหมเพราะนั้นพอคุยเล่แล้วไอ้ไม่ว่าคนสมัครก็ดีเอานะคนดีๆก็เยอะนะ
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
นะผลเงินเข้าไป
ค่ะ
วันนี้เรื่องของโซ่โว่มันมีกระบวนการที่ดีตรงแต่ว่ามันคนทุกคนสามารถสมัครได้
อ่าฮะ
แต่ว่าพอสมัครได้แล้วมันกลายเป็นว่าคนที่มีความรู้ความสามารถคนเท่าจริงๆก็สมัครได้
ค่ะ อืม
แต่ไปผลกับโม่บางคนก็โทษนะบางคน
อืมอืม
ปลอกออกโตก้าวไปถึงเช่นใบสมัครยังไม่ได้ที่ไปสมัครกันเช่นไม่เป็นไกที่
อืม อืม อืม
ก้าวไปถึงเขาแค่ไปเลือกคนอื่นตัวเองไม่เลือกไอ้นั่นบอกได้ว่าเข้าไป
อันนี้เป็นประเด็นที่หลายคนเอ๊ะว่าเออมันจะมาพันผลือสำหรับบุคคลนั้นใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ เอออีไปเป็นโซ่ อีเป็นโซ่เลยมีการรับรองแต่ว่าในการอีกตัวนึงคือชาวบ้านเข้าไม่ถึงเลย
อืม อืม อืมอืมค่ะ
ใช่ไหม มันเข้าไปเฉพาะคนกลุ่มนึง
อืม
แล้วเข้าไปเป็นสภาสูงสุดของประเทศ
อาจารย์คือหลายคนเขามองว่ามีหนึ่งคนที่มีความรู้เป็นคนดีมีวุฒิภาวะแล้วก็มีเจตจำนงที่จะเข้าไปเป็นโซโวเพื่อที่เป็นส่วนหนึ่งในสภาแล้วก็ดูแลประเทศชาติ
ครับ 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 ครับ
เราอยากจะได้บุคคลแบบนั้นเข้าไปร่วมๆกันในกลุ่มอาชีพต่างๆเนี่ยสองร้อยคนแต่ในความเป็นจริงเนี่ย
ใช่ ครับ
คนที่มีบุคลิกแบบนั้นที่สมัครเข้าไปกันยั่งแต่ในขณะเดียวกันบุคลิกมันที่เราปรารถนามันไม่ได้มีลงเข้าไปในสมัครโดยเหมือนกันนะคะอาจารย์ค่ะ
ส่วนนึงก็ไม่อ่านเนี่ยเขาไม่อ่านอ่ะ เขาไม่อ่านเพราะว่าคนที่ตั้งใจทำงานเพื่อบ้านเมืองจริงๆ
อืม ค่ะ
เขาก็ไม่หวังสิ่งตอบแทนเขาทำงานจริงๆ
อือฮึ
แต่ถ้าลงไปเตียวแยงอยู่กับโม่เสือเสียงไปแยงกับโม่เตกี้รบกี้ดาไปเตียวห้าเรื่องไปเตียวตั้งทีมเขาไม่เอาไงก็เรื่องตัว
อืมอืม ค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นเราก็อี
เราเสียคนพวกนี้ไป
บอกไม่ได้ว่าไม่มีใช่ไหมคะอาจารย์เนาะอืม
ครับ ในเทสมัครนี่ก็มี
อืมอืมฮึ
นะแต่ไม่สมัครกันไล่คน
ค่ะ
วันนี้การเลือกตั้งสวนี่มันกลายเป็นเรื่องที่ที่ที่มันเป็นเรื่องตลกระดับประเทศไป
อืม
มันกลายไม่มีการวิจารณ์ว่าสื่อเสียงส่งคนก็ไปสมัคร
อืมอืม
จะมา มีการลบมีการไอ้คุ้มคนกัน
อืม
นะถ้าภาษาอังกฤษก็เรียกล็อบบี้
อืม
ภาษาบ้านเราก็เรียกจะตัง
ค่ะ
ใช่ไหมถึงถึงกระบวนการตรงนี้มันเป็นกระบวนการที่มันไม่ควรจะให้มีเกิดขึ้นในการเลือกตั้งผู้เฒ่าของประเทศ
อาจารย์อืม ค่ะ อืม
ใช่ไหม
ซึ่งสมมติยกตัวอย่างอันนี้อาจจะคิดเห็นรวมกันนะคะนี่เราในฐานะที่เราเป็นประชาชนคนหนึ่งด้วยนะคะอาจารย์อย่างเช่นว่าหลังคนเนี่ยในระดับอำเภอเนี่ยเราก็รู้ว่าจะต้องมีกลุ่มอาชีพละสามคน
ครับ อ่าอ่า ครับ
บางกลุ่มอาจจะไม่ได้มีคนสมัครเลยก็คือไม่เกินสามคนอาจจะเป็นศูนย์ก็ได้หนึ่งสองหรือสามก็ได้ก็แล้วแต่ปรากฏว่าคนที่มีการลงไปในกลุ่มอาชีพซึ่งมักว่าสามคนปรากฏว่าพอพ้นออกมา
ครับ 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 ครับ
เมื่อเราเป็นคนธรรมดานะถ้าเปลี่ยนหน้าเอ๊ะคนนี้มันน่าจะผ่าน
ครับ อืม
แต่กลับกลายเป็นคนเนี่ยไม่ผ่านเอออาจารย์เนาะ
ไม่ผ่าน มันกระเบอร์ไปแลกกระบวนการสมัครดีไปแลกในในในเบอร์นะ
อืม
เบอร์บางหมู่บ้านสมัครกันห้าคน
อืม
หมู่บ้านเดียว
ค่ะ
สมัครห้าคน
อืม
นะแต่ต่างอำเภอนี่ต่างสิบวัดตำบลนี่นะไม่มีคนสมัครแต่หมู่บ้านเดียวมากันห้าคน
อืม อืม อืม
และห้าคนแต่ว่านี่ก็หมายความมารถพวงเดียวกัน
อ่าเออเอาไอ้นั่นอาจจะเห็นชัดค่ะ
อ่า ซึ่งนี่ในกระบวนการตรงนี้ก็มีก็แลกกันตัวว่าเออขาสมัครซองปนาให้เบี้ยมาเหมือนอันนี้เราไม่ว่านะผมเล้งตามภาษาแต่ก็เล้งนะ
อืม อืม อืมค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
อ่าอ่าได้เบี้ยเราเหมือนไปตึงเผื่อเหลือคนนั้นพานอำเภอตอนนี้แต่ละอำเภอนี่หมายความว่าคนพานอำเภอตั้งกาวแล้วห้าหมื่น
อืม
อืมซึ่งเรื่องเรื่องตรงนี้อีเท็จจริงไม่จริง
อาจารย์แต่ว่าเออ อืม
ตรงนี้กกตควรทำให้เร็ว
อืมค่ะ
จะควรตรวจสอบไม่ได้ว่าเรื่องนี้มีเข้ามาตรงนี้มีคนร้องเรียนไปแล้วตรงนี้กกตระดับอำเภอควรตรวจสอบเลยเพื่อไม่ให้ขึ้นไประดับจังหวัด
อืมอืม ค่ะ
นี่เราไปรอว่านู้จนเสร็จเรื่อง
อืม
กะกาวมันคนดีส่วนหนึ่งเตเตเข้ามาสมัคร
ผลัดเสลว
พลัดเสลว อ่ามันก็ไปได้
อ๋อเพราะว่าถ้าอืมค่ะอาจารย์
มันก็ไปได้มันก็ไปได้คนที่เขาจัดตั้งกันมา
อื
อันนี้แท้จริงผมไม่ว่ามันอย่าว่ามินประมาทแต่ว่าผมเลี้ยงภาษาชาวบ้าน
มอืม ค่ะ อื
นะเขาเลี้ยงกันหน้าหูเพราะนั้นจริงๆกกตระดับอำเภอตรงนี้เมื่อเราข้อมูลแล้วคุณตรวจสอบเลย
ม ค่ะ อืม อืม
ควายตรวจสอบต้องดำเนินการให้เสร็จ
ทำให้เร็ว
ก่อนแต่จะไปถึงจังหวัด
อื
ทำไมเผื่อซ้อยคนพวกแต่จัดตังลบไปก่อน
มค่ะ อืม
นะวันนี้เราสูญเสียคนดีๆแต่ว่าไม่ความไม่จะตัง
อืม
จะมาคนมีความรู้ความสามารถร้อยคนจัดตังพ้นกันไป
อืม
พอพ้นไปแล้วจังหวัดแล้วโรคคอยว่าตอนนู้นก็ไม่ความตรงนี้คนดีผลัดไปแล้ว
อืมค่ะ
จะมาเราเชื่อโอกาส
อืม ค่ะ
นะเพราะนั้นตรงนี้การการที่แก้ปัญหาตรงนี้มันมีสามส่วนส่วนที่หนึ่งก็คือต้องจัดการโดยกฎหมายขั้นตอนตรงนี้ต้องเร็วเพราะเราทำมันเร็ว
อืมอืม ค่ะ
งานตรงนี้กกตทำงานเบอร์ปีหนึ่งเขียวนั่นล่ะเลือกตั้งเขียวหรอกล่ะใช่ไหมเพราะนั้นกระบวนการตรงนี้อัดเจ้าหน้าที่ไปเลยต้องทำให้เร็ว
ค่ะ อืมอื ม อืม อืมอ้าวค่ะ
นะ เมื่อความมาถ้าโรงเรียนอำเภอเสร็จก่อนถึงจังหวัด จัดการเสร็จ
เออ
เลยตรงนู้นนี่
จริงๆอ่ะพอคือก่อนหน้าเนี่ยก็มียินดีก็สอบถามทางกกตเหมือนกันนะคะอาจารย์กกตบอกว่าก็ต้องดำเนินหมายถึงว่าต้องหาเหตุหลักฐานหลักฐาน
นะ ครับ ครับ ปล่อยไปก่อนอืม
หลักฐานไปก่อนยินดีคืออาจจะคิดไม่ไม่ไม่ถ่าวท่านเหมือนที่อาจารย์บอกว่าเออนะพอในที่สุดบุคคลแล้วนี่ก็เขาไม่ได้เป็นสวอยู่แล้วพอผ่านกระบวนการทุจริตแต่พออาจารย์บอกว่าก็ทำให้คนที่เจตนาดีอีกเข้าไปอยู่ในสภานี้แหละเป็นคนดีมีวัยวุฒิคุณวุฒิกลับกลายเขาผลัดเสียแล้วในกระบวนการทางในระดับต้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ครับ ใช่ ครับ ครับ พลัดซะแล้วครับ ครับเราไม่ได้ปกป้องคนดีอ่ะ
อืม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 
นะนี่คือข้อบกพร่องเราคือเราไม่ได้ปกป้องคนดี
อืมนึกออกค่ะ
เราเปิดช่องเสรีเสรีเสรีให้ทุกคน
ค่ะ
แต่เราไม่ได้ปกป้องคนดี
อืม
ใช่ไหมการปกป้องคนดีก็คือหมายว่าจัดการคนไม่ดีโดยเร็วอย่างรุนแรง
อืม อืมอืม
เพราะนั้นถ้าจัดการเร็วรุนแรงระดับจังหวัดไม่น
ค่ะ อืม
แม้นกับคนดีมีโอกาสผ่าน
เอาอาจารย์ค่ะ
ถูกไหม
เดี๋ยวเรื่องนี้จะทุกผ้ามาเล้งกันต่อเนื่องนะคะต่อวันจันทร์แล้วนะคะอาจารย์เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเอออยากจะเร่งเรารุกเราเหมือนกันในการที่จะดำเนินการเพื่อให้ไม่มีปัญหาต่อเนื่องไปเนี่ยค่ะ
ได้ครับได้ได้ได้ ครับ ถึงถึงอีกข้อนึงนะ วันนี้สิ่งที่ต้องจัดการสุด
ค่ะ
ประเทศไทยมีหกสิบล้านคน
อืม
ต้องทำให้คนหกสิบล้านคนรู้จักคุณค่าของแผ่นดินรู้จักประเทศ
อืม
รู้จัก ห่วงแหนว่านี่คือชีวิตต้องอยู่บนนี้
อืม
วันนี้มันกลายเป็นคนทั้งประเทศเนี่ยอยู่อย่างลอยนวลไงต่างคนต่างอยู่พอเราไม่เคยพันศึกสงครามเราไม่เคยพันอะไรเพราะบ้านเมืองเราอุดมสมบูรณ์นะถ้าบรรพกษัตริย์และกับบรรพบุรุษก็ทำบ้านเมืองมาจนกระทั่งว่ากินอยู่บ่ายกินบ่าย
อืม อืม ค่ะ อืม อืม อืมอืม
ก็เลยกลายเป็นเป็นประเทศที่ใครอีกกินอะไรใครเอาอะไรใครชิงอะไรไม่ความนุกกันกันกับห้าพ้นวิจชนตัวเพราะนั้นเรื่องโซ่วเนี่ยมันเป็นเรื่องของประเทศ
อืม อืม อืมอืมค่ะ อืม
มันเป็นเรื่องการส่งเสริมคนดี
ค่ะ
มันเรื่องคนเฒ่า
อืม
เราประเทศเราปกครองด้วยว่าธรรม
ค่ะ
เพราะนั้นว่าทำการทำเล่าคนเฒ่านี่คือว่าทำการโทษทำลายว่าทำคนเฒ่าไปนะ
อืมเอาค่ะ
นะบ้านเมืองเราเสียหายอ่ะ
อาจจะร่วมๆมาด้วยพื้นฐานที่อาจารย์ได้คลุกคลีอยู่กับในในไลฟ์ภาคส่วนองค์กรด้วยเอ่ออย่างง่ายกันดีเนี่ยยินดีก็มองว่าการได้รับการปลูกฝังมาตั้งแต่เล็กๆเนี่ยน่าจะมีส่วนสำคัญเหมือนกันนะให้แต่ละคนเนี่ยเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่เห็นแก่ส่วนร่วมหรืออะไรด้วยนะคะอาจารย์นะอืม
ครับ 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 นี่ ครับนิดนึงครับเรื่องตรงนี้ปลูกฝังเนี่ย
อืม
มันกลายเป็นสังคมคัดเข่งคัดค้ากันไปหมด
อืม
ถ้าครูไปกวดขั้นเด็ก ครูก็ผิดกฎหมาย
อืม
ครูก็ไม่ได้กิน
อืม
ไอ้คนที่ไอ้คนเหมือนสนใจบ้านเมืองเท้าแต่กบแต่กวยแต่ห้ากินอย่างเดียวไอ้กลุ่มแต่มาต่อสู้เพื่อสังคมก็ไม่ว่าต่อสู้เพื่อสังคมก็ไม่ว่ามาอดอยากแท้แข่งกันไป
อืม อืมอืม
ใช่ไหมเพราะนั้นสังคมมันคัดแข่งคัดค้าครูอีเตเด็กก็ไม่ได้
อืม
แต่ในขณะการผู้ปกครองก็ไม่ได้เป็นตัวอย่างเด็ก
อืม
ผู้ปกครองก็ทุ่มเด็กมาให้ครู
อืม
พอครูอีตีก็ไม่ได้
อืม
พอครูตีผิดกฎหมายครูไปหากินอื่นก็ไม่ได้
อืมอืม
ถูกไหมแต่ไอ้คนที่ครูมาซ่อนคนแต่พอเด็กออกไปถึงปั๊บยาบ้าก็ยังใบถมก็ยัง
อืมอืม
ใช่ไหมการพนันกับรี
ค่ะ
ถึงมันไม่จะตำรวจมันดักเข่งดักค้ากันไปหมด
กำลังอีแล่ว่าอาจารย์มองถึงว่าเราไม่ค่อยอีสำเร็จหรือว่ามีความล้มเหลวในเรื่องของการดูแลพลเมืองอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์
ตอนนี้ตอนนี้มัวมาแล้วสังคมสังคมมัวมาแล้วเพราะนั้นต้องจัดการความคิดทางสังคมไหม
อืม
ระวังคนที่ต่อสู้เพื่อสังคมต้องเป็นคนมีเกียรติ
อื
ผู้จิตอาสาเพื่อสังคมเนี่ยต้องเป็นคนมีเกียรติเพราะเขาเสียสละชีวิตไปเสี่ยงกับโทษด่าไปเสี่ยงกับต่อสู้อิทธิพล
ค่ะ อืม
ไม่ได้จ่ายเงินเลยนั่นคือคนประเภทหนึ่งต้องให้อันดับหนึ่ง
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ประเภทที่สองข้าราชการตีข้าวมาแล้วเพื่อนเพื่อประกอบอาชีพอีไปกู้เบี้ยสร้างบ้านอวดเพื่อน
อืม
นะข้าวมาเผื่อที่ว่าถือว่าตัวเองอาชีพมันคงกว่าเพื่อนตรงนี้ต้องเอาออก
อืม
นะเพราะฉะนั้นข้าราชการจะต้องมีอุดมการณ์ต้องทุ่มเท
อืม
ต้องปกป้องข้าราชการไม่ใช่เอาข้าราชการดีไปโทษฟองไอ้โทษไอ้พวกข้าราชการไม่ดีฟองเกรงดักแข่งราคาเนี่ย
อืมอืมอืม
มันไม่ใช่ วันนี้ต้องปรับไหม
อืม
ประเทศไทยต้องปรับไหม
อืม
เพราะนั้นไม่ใช่แต่หากินแต่ว่าคนมีกินวันนี้ประเทศไทยเนี่ยไม่ต้องไปจัดการให้มากจัดการให้คนรู้จักกินรู้จักอยู่กับพอได้แล้วประเทศไทยอะนะ
อืม อืมเอาค่ะโอ้ชอบมากเลยแนวคิดอาจารย์นะคะทางนี้เราก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะพอมาฟังแล้วบางที่มันมีแรงบันดาลใจในตัวเองอ่ะพอบางคนจริงๆนะคนส่วนมากก็อาจจะมองแบบว่าเออต่างคนต่างอยู่
ครับ นะ นะ ครับ ครับ อันนี้นะครับ
ไม่มีอะไรแต่ว่ามันมันได้
คือตอนนี้เราคิดเรื่องโซ่วคิดแค่ได้คนไปเป็นโซ่ว
อืม อืมอืมอืม
แต่ลืมคิดไปว่าการเป็นโซ่วนี่มันเป็นกระบวนการองค์ประกอบว่านี่คือคนเท้าของประเทศนี่คือตัวอย่างของประเทศ
อืม
นี่การเปิดโอกาสคนดีของสังคม
ค่ะ
คนดีของสังคมคือคนคิดดีประพฤติดีทำดี
อืมอืมค่ะ
ใช่ไหม ไม่ใช่แค่ว่าคนข้าไปสภาได้แต่ประพฤติไม่ดี
อืม
ไม่ใช่คนแต่อยากได้แต่ตำแหน่งไม่เคยช่วยเหลือสังคมเลย
อืม
วันนี้คนแต่ข้าเป็นโซ่วมีกี่คนแต่สมัครเข้าไปแต่เคยช่วยเหลือสังคม
อืม
แต่เรารู้จัก
อืม
เราคนช่วยเหลือสังคมไม่หันสมัคร
อืมอืม
กลัวอีพลาด
อืม
เลยไม่อยากเสียหน้าเสียชื่อใช่ไหมแต่ไอ้คนนึงไม่เคยทำอะไรได้เลยคิดแต่ข้าวไปตัวเดียวกูได้เป็นโซ่วกูต้องร้อย
อืมค่ะ อืม อืมอืม
นะ ผ้าแต่ตัวเองเอาแต่ตำแหน่งตัวเองเรียนแต่ต้องเอาแต่ตัวเองพอถึงสมัครก็ช่วงส่งนั้นเลยถึงพอถึงรู้กันไม่ไม่ล่ะ
อืม อื
ใช่ไหมรู้กันไม่ไม่หรือคิดแต่เพียงอย่างเดียวว่าได้ตำแหน่งก็ตอนถึงตรงนั้นกูเห็นก็แรงว่ายกมือทิ้งล้านสองล้าน
ม อืมอืมอาจารย์เนี่ยคือคิดอ่าค่ะค่ะค่ะ
คิดแต่ตรงนั้นไม่อ่ะอันนี้ไม่ใช่ทุกคนนะผมก็โทษนะเพราะนั้นมันต้องคิดว่าประเทศมันต้องมีขั้นตอนไม่ใช่อยู่แต่ลอยลำวันนี้โชคดีประเทศไทยเราอุดมสมบูรณ์
อืม อืมฮึ
เรากลายเป็นเด็กโทษตามใจจนสู้เลวประเทศไทยตอนนี้
อืมค่ะ
นะครับ
ยินดีมีคำถามหนึ่งเหมือนกันตอนนั้นที่ถามไปยังผู้รู้เนี่ยอย่างเช่นว่าพอยี่สิบกลุ่มอาชีพเนี่ยค่ะอาจารย์ไอ้คนที่เป็นนักกฎหมายกระบวนการที่ว่าอะไรถูกอะไรผิดเนี่ยโดยคุณวุฒิไอ้อื่นมันพร้อมแล้วอะไม่น่าจะกังวลอะไรใช่ไหมคะก็คือเขาเป็นผู้แทนในสภาได้ปรากฏว่าบางคนเนี่ยสมมติว่าเออเป็นกลุ่มสตรีเขาเป็นสตรีที่ช่วยเหลือสังคมมาอย่างสุดยอดยอดเยี่ยมมากเออสมควรแหละได้เขาเป็นสวแต่คุบเรื่องอื่นมันเที่ยวผลัดลงไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายได้มันจะมีมากับพี่เลี้ยง
ครับ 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 ครับ
ใช่ไหมคะอาจารย์ที่จะค่อยแนะนำว่าเออจะต้องเสนอแบบไหนจะต้องอะไรยังไงเนี่ยค่ะ
คือ คือคือคนระดับนี้นะ
อืม
หนึ่งมีศักยภาพในตัวเองนะ
ค่ะค่ะ
กับข้อที่สองเขาต้องมีทีม
อืมอืมอืม
เพราะนั่นการขึ้นเป็นโซ่วเนี่ยไม่ใช่ขึ้นไปเก่งตัวเองคนเดียวมันต้องมีทีมที่ปรึกษา
ค่ะ อืมฮึ ค่ะค่ะ
มันกลุ่มสตรีขึ้นไปแล้วสักคนแต่ทีมที่ปรึกษาสตรีมันต้องมีในท่านเพื่อที่จะไปให้ข้อมูล
อืม อืมอืม อืมอืม คือตรงนี้เราไม่กังวลเลยว่าเออ
ครับ อ่ะ
เราไม่ได้จบกฎหมายเกียรตินิยมหรือว่าปริญญาโทปริญญาอะไรต่างๆมาแต่ว่ามันจะมีที่ไม่กังวลแต่ให้บุคคลนั้นที่เราเลือกเป็นคน
ครับ ครับ คือถ้าถ้าขึ้นไปโดยองค์กรยอมรับโอเค
ค่ะ ค่ะ
แต่จะขึ้นไปที่องค์กรไม่รู้เรื่องที่อ่ะ
อืมฮึ
คนที่เข้าใจไปสมัครชาวนาโทษนะ
อืม ค่ะ
พี่กับอีอีเคยคิดแต่ว่าพี่กลัวเหมือนกันพี่ไม่สมัคร
ค่ะ อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
เพราะนั้นคนสมัครชาวนามีเครือข่ายชาวนาเท่าไรอ่ะ
อืมฮึ
คุณพอรู้เรื่องในเรื่องการทำมากินเรื่องสิทธิของชาวนามากๆใช่ไหม
อืมค่ะไอ้นั้นอืม
แต่ว่าพอเข้าไปแล้วเลือกความเป็นชาวนาในระดับรัฐสภาเนี่ยเลือกเป็นชาวนาอยู่กี่คน
ค่ะ อืมฮึ
ชาวนานั้นชาวนาสงขลามีไหมล่ะเพราะว่าพอถึงบางที่พอไปสุดยอดแล้วบางที่จังหวัดสงขลามาคนหนึ่งสว
อืมฮึ ค่ะไอ้นั้นไอ้นั้นไอ้นั้นเราโลแล้วว่าเออมันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ค่ะ
อ่าแต่บาง อ่า อ่าแต่ว่าบางที่ในในในจังหวัดพิษณุโลกอย่างตั้งห้า
อืมฮึ
ใช่ไหม
อืม
ถึงในห้านี่บางที่มันมันเป็นต่างประกอบอาชีพบันเทิงประกอบอาชีพวรรณกรรมประกอบอาชีพวิชาการ
อืม
ไปอยู่ที่นั่น
อืม
ใช่ไหมเพราะนั้นในตรงนี้ผมถึงมองว่า
ค่ะ
กระบวนการผมไม่ด้วยนะกระบวนการดีแต่จิตสำนึกของคนกับวิธีการทำเนี่ย
อืมฮึ ค่ะ อืม อืม
ใช่ไหมเพราะนั้นประเทศไทยมันว่าไม่ว่าออกกระบวนการไรเลยตอนนี้
อืม
นะคนที่ไม่คิดดีเนี่ยทำลายได้หมด
อืมอืม
เพราะนั้นวันนี้ต้องกลับมาพัฒนาคุณภาพของคนแล้ว
ค่ะ
โดยการจ่ายกฎหมายที่เข้มแข็งจ่ายกฎหมายที่รวดเร็ว
อืม อืม
นะจ่ายบุคคลประสิทธิภาพที่รวดเร็ว
อืม
แม้เราสูญเสียคนดีและประเทศไทยกำลังถอยหลัง
ค่ะ
วันนี้ยังแต่คนด่ารัฐบาลยังแต่ด่าคนโน้นคนนี้ด่าเพื่อนแต่เดือไม่ทำ
อืม อืมเอาค่ะ
ใช่ไหม
อาจารย์ที่นี่ในเรื่องของการเลือกเนี่ยมันก็ต้องเดินไปแล้วนะคะเพราะว่ามันจะมีไทม์ไลน์ว่าเอออาทิตย์นี้เดี๋ยวจะเลือกในระดับจังหวัดแล้ว
ครับ ครับ ครับ
เอ่อพอถึงยี่สิบหกมิถุนาก็เลือกในระดับประเทศแล้วพ้นถ้าว่าไม่เที่ยวหยุดหรือไอะไรที่
ครับ
คือมันมีหลายเรื่องมามาแรงถึงเกี่ยวกับสวเนี่ยมันโยงใยไปหลายสิ่งที่ทำให้บางคนก็จะมองว่าเอ๊ะมันจะเดินต่อไปจนถึงสิ้นสุดหรือเปล่าไอ้นั้นเราก็คอยติดตามกันแต่ว่าในการที่ว่าคนจำนวน
ครับครับครับ
มากๆแล้วก็ไปจากแต่ละจังหวัดเนี่ยค่ะไม่เกินสี่สิบคนอาจารย์นะคุณเจ็ดสิบว่าจังหวัดก็จำนวนเยอะอะแต่มันเลือกอ่ะมันมันเลือกมาได้แค่เพียงสองร้อยคนที่จะมาเป็นสวที่เป็นตัวแทนของประเทศเนี่ยอาจารย์มองว่าคนที่ไอ้ไรต่อไรไม่ถึงอ่ะมันมีโอกาสที่จะผลัดความหมายก็คือถ้าเสือกับมันไม่รู้ว่าอีเสือกันพันปลือหรือจะมีอะไรออกปูดขึ้นมาเพื่อที่จะจัดการกับคนที่ทุจริตยังไงบ้างอืมอืม
ครับครับ อ่าเกือบสามพันอ่ะ ครับครับ คนคนไทยสื่อ ไทยสื่อสื่อได้ครับ เขาแบ่งกันรับผิดชอบไปจังหวัดสี่สิบคนใคร สมมติว่ากลุ่มระดับประเทศอยากสื่อคุณรับผิดชอบสงขลามาจะไม่คุณสื่อได้กี่คน
อืมอื
อ่า อ่านะพอสื่อได้กี่คนก็แบ่งหน้าที่กันทำไหม
ม อืมค่ะเอาเอาเอา
การสมมติว่าเบียร์สักสามพันล้านสื่อโซ่วสองร้อยคนในสภาเขาสื่อได้อ่ะ
โอ้อาจารย์ซาวเลยนะคะ <coughs> ซาวอ่ะถ้าเป็นแบบเนี้ย
อ่า อ่าจริงไหมอ่ะเพราะบริหารบริหารประเทศงบประมาณเป็นแสนล้านอ่ะ
อืมฮ
พอแสนึล้านเสร็จแล้วไปบ้านประเทศระดับแสนล้านไอการทำธุรกิจทำโครงการขึ้นมาลาวล่ะ
อืมเอา
นะมันกี่พันล้านเออมันกี่
เอา <coughs> อืม
กี่กี่ล้านล้านล่ะ
คือคือถ้าเราอีดับจริงๆงั้นก็คือเขายังทำได้ถ้าปลังว่าอีทุจริตหรือว่าอีสื่อกันนะคะอาจารย์
จำได้ครับ ตรงนี้ครับคือในกระบวนการเนี่ยในความคาดจิตสำนึกเนี่ยทำไรก็ทำได้การตุจริตเพราะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือทำจิตสำนึกให้คนเกิดวันนี้องค์กรประเทศไทยศาสนาเสื่อมกับเพราะคนมัน
อ่า ค่ะ อืม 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 อืม
มันมองศาสนาแค่เรื่องสร้างโบสถ์สร้างมัสยิดแล้ว
ค่ะค่ะค่ะ
อ่า ข้อที่สองในเรื่องของกระบวนการจิตสำนึกที่มีคนคนลืมตายแล้วว่าลืมแกจะตายตายเอาอะไรไปไม่ได้ไง
อื
ใช่ไหม
อืม
คนลืมไปว่ากูก็โกยไปถึงพอถึงเวลานอนก็ชะโนดตัวเองนอนบนเตียงอยู่ปะเนี่ย
อืมค่ะค่ะ
ใช่ไหมมันลืมคิดตรงนี้อ่ะเพราะนั้นต้องเอาคนกลับมาคิดไหม
อืม อืม
ว่าเกิดแก่เจ็บตายนะทำปลือให้ลูกได้ดูแล
ค่ะ อืม
วันนี้คนมันเกิดไปเพียงว่ากูไม่แค่ลูกก็ได้แต่เวลาตายกูนอนอนาถอนาถอนาถา
อืม อืมอืม
มันผิดว่าทำไทยอ่ะเพราะนั้นืต้องว่าทำเป็นตัวสำคัญคือต้องดึงกลับมาว่าทำไทยคือว่าทำมนุษย์
อ ม
ว่าทำมนุษย์ที่ต้องอยู่กับความอบอุ่นของครอบครัว
อืม อืมค่ะ
ครอบครัวต้องมีความเพราะนั้นเกิดแก่เจ็บตายเอาได้ไปไม่ได้ไม่ต้องไปเย่เป็นตัวแต่ครอบครัวอบอุ่น
ค่ะ อืมค่ะ
นะ
ในกระบวนการของการที่จะเลือกเนี่ยเหมือนเราเนี่ยไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วนะคะอาจารย์นะ
ครับครับ
เหมือนถ้าคำพูดของอาจารย์มันสามารถอีพูดขึ้นได้ในผู้ที่ผ่านในระดับอำเภอไปแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยยินดีว่ามันจะดีมากเลยนะคะ
ใช่ ครับ ครับ
พอเขาจะได้รู้สึกว่าเออเขาจะไม่ต้องไปขายเสียงให้กับใคร
อ่า
เขาจะเลือกคนที่มีคุณสมบัติตามที่อาจารย์ได้ว่าจริงๆอะค่ะ
คือคือตรงนี้อยากควักเลยนะว่า โอกาสช่องทางนี้
อืม
ลบไปให้คนที่มีสิทธิ์ ระดับอำเภอผ่านการจังหวัด
ค่ะค่ะ อ่าฮะ
ชีวิตคุณคุณได้เลยคุณแค่เอาเบียร์ไม่คิดตังค์
อืม
กับการที่คุณพาชีวิตไปไปขายเอาเบียร์แล้วไปทำลายประเทศกับการที่คุณเอาเบียร์แล้วไปเหลือคนที่ไม่เข้าถา
อืม ค่ะ ค่ะอันนี้
อ่าเพราะนั้นคุณต้องมีจิตสำนึกขึ้นนะ
เพื่อไว้ อือฮึ
เบียร์คุณได้สองหมื่นสองหมื่นสี่หมื่นเนี่ยคุณเกิดมาไว้อีอีอีอายุสมัครสวได้เนี่ย
อืม อือฮึ
คุณจ่ายถุมมาลุยแล้ว
อืม
เพราะนี่คุณคิดไหมคุณให้จิตสำนึกเหลือคนดีๆให้สังคมได้ไหม
อืม
นะนี่คือวิธีเปลี่ยนตรงนี้ว่าในสังคมคุณขึ้นไปจังหวัดคุณเหลือคนดีได้ไหม
ค่ะ
คุณอย่าคิดแค่เพียงว่าคุณค่ายตัว
อือฮึค่ะ
นะ คุณอย่าคิดแค่เพียงว่าว่าคุณไปเหลือกพวก
อืมค่ะ
ใช่ไหมเพราะนั้นเหลือกคนดีไปได้ไหมเอาตรงนี้ก่อนสักข้อหนึ่งในฐานะที่ผมเนี่ยผมไม่มีสิทธิ์เลือก
อืม อืม อืมใช่ใช
แต่คุณมีสิทธิ์เลือก คุณกลับ่มาจิตสำนึกตรงนี้ก่อนได้ไหม
อืม
อ่ากกตลงไปจัดการในเรื่องของคนที่ว่าจะเสือจะจ้างตรงนี้ก่อนได้ไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ
อ่าเอาตรงนี้ก่อน
อันนี้ฝากไปยังคนที่มีสิทธิ์เลือกเลยนะอาจารย์นะถ้าว่า
ครับ นะ
พุทธขึ้นมาตะกี้หนึ่งในหัวใจของความที่อยากเห็นชาติบ้านเมืองได้คนที่บริสุทธิ์เข้ามาจริงๆก็จะต้องเลือกนี้นะคะ
อืม ครับ ครับเอาบุญตอบแทนบุญคุณแผ่นดินนี่แหละครับประเทศครับ
ค่ะทีนี้ เออ <laughs> ทีนี้อาจารย์ก็มองว่าอาจารย์ก็ไม่มีสิทธิ์แล้วนะคะเพราะเพราะว่าคนที่มีสิทธิ์ก็คือคนที่ผ่านไปในแต่ละระดับเลยนะคะอาจารย์นะ
แม่ นี่นี่สิทธิ์ของเราตรงนี้ต้องขอบคุณน้องยินดีขอบคุณในการยินดีมีเรื่องนี่เรามีสิทธิ์ตรงนี้
เออ เรา เราเราท่านท่านจะจะมีบทบาทที่ได้ช่วยกระตุ้นอะไรกันยังไงเลยคะอาจารย์ไทยรายการเนี่ย
นะ อ่านี่เราทำได้แค่นี้ อ่าทำได้แค่นี้ อ่าถึงชาวบ้านคนอื่นช่วยได้ต่อเราว่าฟังรายการนี้แหละบอกต่อ
ค่ะ อืม
นะไปบอกไอ้พวกเทคนิคไม่ดีว่าอันนี้รายการยินดีมีเรื่องฝากมาเลยว่าคิดสักเรื่องทำสักคิดนึงให้เป็นความดีสักเสียของตัวเองว่าไม่ทำลายชาติด้วยการเหลือคนดี
อืม อืม
อ่า
ค่ะ
นะ
เอ่อถ้าว่าเลือกคนไม่ดีเหมือนกับการทำลายชาติ
ชาติกับทำลายตัวเอง
เลือกคนดีก็เหมือนกับเออได้รวมด้วยช่วยกันในการสร้างสรรค์ประเทศชาติยินดีก็มองใครๆอาจารย์เหมือนกันว่าในทุกวันเนี่ยความคิดที่อีได้รวมด้วยเพื่อการช่วยเหลือสังคมหรือส่วนร่วมมันถ้าเรามีกันในหัวใจของแต่ละคนเนี่ยไม่ว่าทำอะไรอะมันก็จะดี
ครับ ครับ
ตามตามกันนะคะ
คือคือถ้าเราสอนให้ทุกคนรู้ว่า
ค่ะ
เราชีวิตนึงเกิดมาเกิดแก่เจ็บตายนะเอาอะไรไปไม่ได้นะเพราะนั้นเราไม่ถึงกับดิ้นรนได้มาก
อืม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  ค่ะ
นะกับข้อที่สอง
อืม ค่ะ
ถ้าเรารู้ว่าเราทำพอกินพออยู่เราก็ไม่เหนื่อยมาก
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเรารู้ตรงนี้เราไม่ไปชิงเพื่อนไปแข่งขันกับเพื่อนเพื่อนก็ไม่โกรธเราก็ไม่ทุกข์ชีวิตมันสนุก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมมันจะทำให้ชีวิตยืดยาว
ค่ะ
วันนี้เราคิดเอาเปรียบเพื่อน
อืม
ครับ
จริงๆอาจารย์ก็ผ่านคือพิงพิงมาถึงหน่วยงานภาครัฐ
ครับถูกต้อง
ด้วยเหมือนกันเพราะว่าอันนั้นคือเป็นความคิดเห็นที่บริสุทธิ์มาจากความคิดของเรานะคะแต่ว่าส่วนหนึ่งที่จะมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสวและก็ชัดๆเลยก็คือในส่วนของกกตอาจารย์ฝากไปถึงกกตเบาๆค่ะว่าเออมันอยากจะให้อะไรเกิดขึ้นกกตดำเนินอะไรถึงมันจะดูว่าอีกได้ทำ
ใช่ ควักเบาๆนะ
<laughs> ฝากเบาๆกับพ่ออาจารย์ค่ะ
กกต กกตครับ จับไว้จริงที่โดยจัดการคนของตัวแต่ว่าทำไม่บริสุทธิ์ในเจ้าหน้าที่ที่
เออ อืม
ส่งเสริมเจ้าหน้าที่ที่ทำไม่จริงจัดการให้เด็ดขาดรวดเร็วขึ้นมาที่จะมาเราเล็งในแค่นี้ให้ทุกคนมีสำนึกกับทำหน้าที่ที่ให้กำลังใจคนที่ดีอยู่แล้วแต่ว่าทำลายคนที่ไม่ดีเสียที่
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เราเป็นอำนาจของคุณเป็นการจัดการของคุณอย่างเด็ดขาดในตัวนี้
อืมเอาให้ชัดนะคะเดี๋ยวถ้าพนันดีๆจะโยงใยไปจนถึงจะเป็นวันจันทร์ว่าอาจารย์นะคะเดี๋ยวเราค่อยเล้งว่า
ใช่ไหมอ่า ได้ครับวันวันเย็นนี้หกโมงแต่รายการสวทสงขลาหกโมงเย็นคุยเรื่องสวลาวครับ
อ่า อ๋อ <laughs> อาจารย์ใคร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 มารวมรายการกับอาจารย์บ้างคะ
นะเอ่อแปดสิบเก้าจุดห้าศูนย์ นะ อ่ามีมีอาจารย์อรัน
อ่าอาจารย์นั่นลงสวด้วย
นะ ลงสวแต่ว่านั่นนะคนดีพลัดนะ
อืมค่ะ
นะการต้องวางกระบวนการ
อ่าค่ะบางที่เนี่ยคนเจ็บผลัดไปแล้วก็อาจจะได้ได้มามาวิพากษ์วิจารณ์ได้ไหมคะอาจารย์อันนี้ยินดีไม่แน่ใจนะ
นะกระบวนการ ครับ ก็ก็ให้เขามีโอกาสได้พูด
อืม
ถ้าเขาพูดผิดก็ผิดในตัวเขาไงแต่แต่เราต้องให้โอกาสเขาพูด
อ่าค่ะแต่เราเปิดช่องให้อืม
จะไม่เราจะได้คนจริงมาพูดดีว่าเราพูดแทนเขาอะ
อืม อืมค่ะนี่ก็คือสิ่งที่โยงใยต่อเนื่องไปนะคะพันทางสื่อจากโทรทัศน์ก็โยงใยไปที่สวทในเรื่องของ
ใช่ไหม ครับ กะกะโรเครือข่ายเดียวกันตอนนี้นะมีอะไรก็ผมกับต่อกงรายการยินดีรายการยินดีมีอะไรต่อถ้าไม่จบก็ไปต่อรายการซัดสินทินตาย
อืม อืม อืมเอาค่ะพี่น้องก็ชวนเรานะคะอาจารย์แรงนี่ยินดีเซียวเซียวอยู่ตลอด
นะต้องขอบคุณครับ เออ
<laughs> ยินดีเซียวเซียวอยู่ตลอดเลยนะคะมาว่ายินดีเยอะเหลื่อยเลยนะเนี่ย <laughs> เอาค่ะ
เออถ้าเราไม่เสี่ยง
แต่ว่าอันนี้คือเป็นเป็นสิ่งที่มาสะท้อนสอนมาจาก
จัดรายการถ้าเราไม่สะท้อนสังคม
เรานะคะ ค่ะ
เราจัดทำไร
อืม
ในกลุ่มแต่ก็ตามใจสังคมก็ไม่อยู่แล้วใช่ไหม
อืมเอา ค่ะค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะอาจารย์สัญญาวัชรพันธ์ประธานองค์กรนักไทยคดีภาคใต้นะคะ
ครับ
เชื่อแน่ว่าหลายคนอาจจะมีความคิดเห็นแบบเนี้ยถึงถ้าเราหลายๆคนเนี่ยมาคิดเห็นรวมแล้วก็จะสามารถกระจายไปสู่การกระตุ้นความสำนึกหรือว่าความตระหนักหรือว่าจุดประกายความสะท้อนถึงการที่ได้มารวมด้วยช่วยกันเนี่ยมันก็คงจะ
ครับ ครับ นี่เดี๋ยวครับตอนนี้จึงได้สองอย่างก็คือหนึ่งกระตุ้นความสำนึกจิตสำนึกของคน
ค่อยๆดีขึ้นนะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับสองกฎหมายตรงเด็ดขาดจริงจัง
อืมอืมค่ะ
นะนี่คือแกนแก้ปัญหา
จะได้ให้คนดีเข้ามาเป็นตัวแทนของเราในการร่วมพัฒนาประเทศชาติต่อไปนะคะวันนี้เวลาแมทค่ะขอบคุณอาจารย์สัญญาอีกครั้งหนึ่งนะคะอาจารย์และก็ยินดีลาไปพร้อมๆกับทีมงาน
ครับ ครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
เอ็น บี ที สงขลาเลยค่ะสวัสดีค่ะ